ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ แมนยูพร้อมฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านยูโร ดึงแข้งเทพบาร์เซโลนามาร่วมทีมนะ โดยแมนยูเตรียมจะเดินหน้าดึงตัวกาบี้มิดฟิลด์ดาวรุ่งของบาร์เซโลนามาร่วมทีม โดยพร้อมจะจ่ายค่าฉีกสัญญามูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านยูโร เพื่อนำมาเป็นแกนกลางของปีศาจแดงยุคใหม่ จากการรายงานของวันฟุตบอล ดอทคอม เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาสำหรับทางกาบี้แข้งวัยเจ็ดปี ถือว่าแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวในรายการนี้ หลังได้รับโอกาสจากทางชาวีเออร์นันเดส ให้ขึ้นมาช่วยบาร์เซโลนาชุดใหญ่ ลุยผลบอลสด ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัวนั้นสร้างอิมแพคให้กับทีมได้ทันที แถมยังถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่มาแล้วถึง สี่ ครั้งกันอีกด้วยนะ โดยการรายงานระบุเลยว่ากาบี้เนี่ยมีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งทีมปีศาจแดงพร้อมจะจ่ายทันทีเพื่อจะคว้าตัวเขามาร่วมทีม ทว่าหากปล่อยให้ช้าเกินไป ค่าสัญญาดังกล่าวนั้นจะพุ่งขึ้นไป หนึ่งร้อย ล้านยูโรทันที หลังวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ทั้งนี้นอกจากแมนยูแล้วเหล่ายักษ์ใหญ่ในยุโรปอย่างทางลิเวอร์พูล เชลซี เปแอสเช และก็บาเยิร์นมิวนิกก็กำลังจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะ นะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปแอสเช หมายตาแรชฟอร์ด เสียบแทนเอ็มบัปเป้จริงๆนะ โดยทางมาคัสแรชฟอร์ดที่เหลือสัญญากับทางแมนยูจนถึงช่วงกลางปีหน้ากำลังเริ่มจะพิจารณาอนาคตของตนเองอย่างจริงจัง หลังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามมากเท่าเดิมอีกต่อไปแล้ว โดยทางสปอร์ตเมลระบุเลยว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นหนึ่งในสโมสรที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของแข้งวัยสิบปีรายนี้อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาอาจจะต้องเสียคิลิยันเอ็มบัปเป้ไปให้กับทางมาดริดในฤดูกาลหน้า ขณะนั้นแรชฟอร์ดเองก็ยังไม่ตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับการย้ายทีมในเร็ววันนี้ และขอดูสถานการณ์ไปก่อนว่าจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใด และการเข้ามาอยู่ของทางผู้จัดการทีมคนใหม่ ก็อาจจะมีส่วนในการตัดสินใจของเขาเพิ่มเติมด้วยอีกนะ อย่างไรก็ตามทางต้นสังกัดของแรชฟอร์ดเองก็อาจจะเลือกใช้ออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มเติมออกไปอีกหนึ่งปี เนื่องจากว่าในซัมเมอร์นี้ทั้งเอดิสันคาวานี่และทางอองโตนี่มาซิยานต่างก็น่าจะย้ายทีมกันทั้งคู่ขณะที่ทางกริดบูธก็คงไม่ได้กลับมาเล่นอีกแล้วในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ วิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะกับทางแอตเลติโกมาดริดในช่วงค่ำคืนวันนี้ โดยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยูฟ่ายูโรปาลีกเดินทางมาถึงสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สอง โดยเป็นการพบกันระหว่างผีแดงแมนยูยักษ์ใหญ่ของเกาะอังกฤษจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของตราหมีอาร์เตติโกมาดริดทีมดังจากทางสเปนโดยเกมแรกเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งจะแข่งขันในคืนวันนี้เวลาตีสามนาฬิกาโดยสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง Being Sport เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนจะลงสนามพบกันในครั้งนี้โดยกันนี้เริ่มจากสภาพความพร้อมของทางฝั่งแมนยูโดยกันนี้แมนยูเกมแรกบุกไปตามตีเสมอแอตเลติโกมาดริดหนึ่งต่อหนึ่งทำให้เกมนี้ยังมีโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปส่วนผลงานในลีกรั้งอันดับห้าของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก โดยสภาพความพร้อมในเกมนี้ของกุนซือทางราฟ รังนิกจะได้ทั้งลุคชอ สกอตแม็กโทมิเน่และก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสกลับมามีรายชื่อกันอีกครั้งส่วนผู้เล่นรายอื่นๆพร้อมลงสนามนำมาโดย ดาบิด เดคียาเป็นผู้รักษาประตูกองหลังลุคชอแฮร์รี่แม็กไกวร์ราฟาเอลวารานและก็จิโก้ดาโลดส่วนกองกลางก็จะเป็นเฟร็ดกับทางพอลป๊อกบาส่วนแนวรุกก็จะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดบรูโน่ เฟอร์นันเดส เจดอนซานโชส่วนหน้าเป้าจะเป็นคริสเตียโน โรนัลโดนำทัพในเกมนี้ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งอาร์เตติโกมาดริดนะฮะ งานนี้โดนทางแมนยูตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมไปหนึ่งต่อหนึ่งทำให้เกมนี้หวังจะผ่านเข้ารอบต่อไปส่วนผลงานในลีกรั้งอันดับที่สี่ของตารางคะแนนลาลิก้าสเปนในครั้งนี้ โดยเฉพาะความพร้อมในเกมนี้ของกุนซือดิเอโก ซิเมโอเน่จะหมดสิทธิ์ใช้งานโทมัส เลอมา ซิเม่ เวอร์ซันโก มาจิอุส คุนยา มาริโอ เอลโมโซ เชฟเฟร กอนด็อกเบีย โจเซ่ คิมิเนส และก็ดานิเอล วาส ที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนผู้เล่นรายอื่นนั้นพร้อมลงสนามนำมาโดย ยานโอบรัก เป็นผู้รักษาประตู กองหลังจะเป็นสเตฟาน ซาวิช เฟลิเป้ และก็เรนิโด มองดาวากองกลางจะเป็นมาโกส ยอเรเต้ เอ็กเตอร์ เอเรรา โกเก้ โปรดิโก และก็ยานิก การัสโก ส่วนแนวรุกจะเป็นอองตวน กริสมัน และก็เจาฟริก นำทัพในเกมเกมนี้ ซึ่งคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ ทางฝั่งทางแมนยูนั้นก็จะมี ดาบิด เดคียา ลุคชอ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ราฟาเอล วาราน จิโก้ ดาโลด เฟร็ด พอล ป๊อกบา มาคัส แรชฟอร์ด บรูโน่ เฟอร์นันเดส เจดอน ซานโช และก็คริสเตียโน โรนัลโด ส่วนทางฝั่งคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงของทางฝั่งแอตมาดริดนะฮะ งานนี้ก็จะมี ยันโอบรัก สเตฟาน เซวิช เฟลิเป้ เรนิโด มองดาวา มาโกส ยอเรนเต้ เอ็กเตอร์ เอเรรา โกเก้ โรดิโก เดปอล จานิก การาสโก อองตวน กริชมัน และก็เจาฟริกในเกมนี้ โดยผลงานท่านัดหลังสุดของทั้งสองทีมทางฝั่งทางแมนยูนั้นก็จะมีวันที่ สิบเก้า เดือนสอง สองพันยี่สิบสอง ชนะทางบรีด สี่ต่อสอง ยี่สิบสาม เดือนสอง สองพันยี่สิบสอง เสมอแอตมาดริด หนึ่งต่อหนึ่ง วันที่ สิบหก เดือนสอง สองพันยี่สิบสอง เสมอวัตฟอร์ด ศูนย์ต่อศูนย์ วันที่ หก เดือนสาม สองพันยี่สิบสอง แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อสี่ และวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสอง สองพันยี่สิบสอง ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สามต่อสอง ส่วนฝั่งแอตเลติโกมาดริดนะฮะ ห้านัดหลังสุดในงานนี้ก็จะมีวันที่ สิบเก้า เดือนสอง สองพันยี่สิบสอง ชนะโอซาซูน่าไป สามต่อศูนย์ วันที่ สิบสาม เดือนสอง สองพันยี่สิบสอง เสมอแมนยูไป หนึ่งต่อหนึ่ง วันที่ สิบหก เดือนสอง สองพันยี่สิบสอง ชนะเชลตาปิโก้ไป สองต่อศูนย์ วันที่ หก เดือนสาม สองพันยี่สิบสอง ชนะเรอัลเบติสไป สามต่อหนึ่ง และวันที่ สิบเอ็ด เดือนสาม สองพันยี่สิบสอง ชนะกาดิสไป สองต่อหนึ่ง โดยการนี้แมนยูผลงานกลับมาดีกันอีกครั้ง หลังเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์มาได้ในเกมที่ผ่านมาส่วนผลงานในเกมแรกถือว่าดีแค่ครึ่งเดียว โดยในครึ่งแรกถือว่าผลงานต่ำกว่ามาตรฐาน ทำให้มีหลายๆจังหวะที่ทางตราหมี มีโอกาสทำประตูหลายครั้ง ทำให้ในเกมนี้ต้องเล่นด้วยความมั่นใจมากกว่านี้ และอย่าประมาท โดยเฉพาะแนวรุกของตราหมีที่อันตรายหลายคน เช่นเจ้าฟริก หรืออองตวนกรีซมันน์ ที่เป็นตัวอันตรายของทีม ส่วนฝั่งแอตเลติโกมาดริดผลงานในลีกชนะมา หก เกมติดต่อกัน ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ยังมีโอกาสผ่านเข้ารอบต่อไปได้ แต่การมาเยือนก็ไม่ใช่งานง่ายนะ แต่ถ้าเล่นเกมรุกและก็เจาะกองหลังของแมนยูได้ ก็จะเป็นงานง่ายของฝั่งทีมเยือน แต่ก็ต้องระวังตัวทีเด็ดอย่างคริสเตียโน โรนัลโด ที่เพิ่งระเบิดฟอร์มตีนแตกซัดแฮตทริกในเกมที่ผ่านมา คาดการณ์แมนยูจะเฉือนเอาชนะไปได้ในค่ำคืนวันนี้จริงๆนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เทเลสเผยไม่ได้มีปัญหาแย่งตัวจริงชอในครั้งนี้ โดยทางอเล็กเทเลสแบ็กซ้ายของทางแมนยูเผยว่าตนเองนั้นไม่ได้มีปัญหาในการแย่งตัวจริงกับทางลุคชอ เพราะมองว่าเป็นการช่วยยกระดับการแข่งขันในทีม โดยปีศาจแดงกำลังเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดรับมือกับทางแอตมาดริดในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองในคืนวันอังคารนี้ โดยเกมแรกทั้งสองทีมเจอเสมอกันมาด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งในการแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแบ็กบราซิลถูกถามถึงการแย่งตำแหน่งตัวจริงกับทางลุคชอ โดยทางเชเรสระบุเลยว่าตนเองนั้นย้ายมาเพื่อช่วยทีม และให้ความเคารพในการในตัวแบ็กอังกฤษเป็นอย่างมาก ผมให้ความเคารพลุคชอเป็นอย่างมากเลยนะ ไม่ใช่แค่เขา แต่สำหรับทุกๆคนในทีม ผมรู้ถึงประวัติของลุคที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ผมมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือตั้งแต่วันแรกที่มาถึง ปีแรกที่นี่สำหรับผมไม่ง่ายเลย แต่ปีนี้ผมรู้สึกดีขึ้นเป็นอย่างมาก ผมกำลังทำงานอย่างหนักในทุกๆวัน ผมเป็นนักเตะที่มาเพื่อจะช่วยเหลือทีม ผู้จัดการทีมเป็นคนตัดสินใจ เขาจะเลือกนักเตะคนที่กำลังเล่นได้ดีสุดแล้ว ผมให้ความเคารพในตัวของเขาเป็นอย่างมาก และพวกเรานั้นก็เข้ากันได้ดีในสนามในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผม ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ